สวัสดีครับวันนี้มาดูว่าต้น ชิ้นตาบุตรเหลืองที่ที่หั่นไว้ นะครับผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณน่าจะน่าจะสองอาทิตย์กว่ามั้งเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยอย่างดูกระถางแรกนี่นะครับ เนี่ย ด้านล่างนี่มีแต่มีแต่หน่อนะเยอะไปหมด แต่ไม่รู้จะรักษาได้ไหมนะผมก็มองว่าน่าจะไม่ค่อยได้ได้แต่ต้นหลักๆนะครับ ก็ ก็ด่างอยู่นะนะยังใบมันยังไม่กัดสีเต็มที่แต่ดูแล้วมี มีละเลื่อละเลื่อด่างๆอยู่นะครับมีด่างๆอยู่ อัตราการรอด ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันอาจจะงอกช้างอกเร็วนะงอกช้างอกเร็วตามตามแต่ต้นไป ตามแต่ต้นไปนะครับ นี่คือนี่คือตะกร้าใบนี้นะรากเนี่ยโหเห็นรากไหมรากนี่ขึ้นมาแบบ แบบจะหากินอยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะให้ปุ๋ยอยู่ผมให้ปุ๋ยทางใบอยู่ นะผมจะให้ปุ๋ยทางใบอยู่ นี่คือตะกร้า ตะกร้าที่ ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่ง นะอีกตะกร้าหนึ่ง นี่ตะกร้าหนึ่งนะครับ ภาพรวมก็เป็นอย่างนี้เนาะก็คือ คือที่มีงอกช้าก็จะเป็น เป็นอันนี้แต่งอกอยู่นะแต่ผมไม่อยากดึงมาเดี๋ยวมันจะติดแน่นปะผมไม่อยากยุ่งกับมัน มีงอกช้า งอกช้าอยู่สี่ตะกร้าสี่สี่สี่ถ้วยนะไอ้ที่งอกแล้วก็ที่เห็นเลยนะครับ ด่างไหมก็ดูเอานะครับนี่เห็นไหม นี่ด่างแน่นอนนะอันนี้ด่างไหม ก็ด่างนะครับ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูต่อ นะครับก็ยังกัดสีได้ไม่เต็มที่แล้วก็ดูยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่า อย่างน้อยมันก็เริ่มมีใบแล้วเดี๋ยวจะให้ปุ๋ยอ่อนๆนะครับเพื่อจะ ให้มันได้กินนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มสักพักก็จะเริ่มปรับให้มันออกมาข้างนอกแล้ว จริงๆอยากจะออกข้างนอกแหละแต่เพียงว่าช่วงนี้ฝนมันตกเยอะไม่ไม่อยากพลาดเอา safe safe ไปก่อนเอาไว้ข้างในนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้น ชิ้นตานี่หั่นเนี่ยนะครับแล้วก็แช่สารยูกิแล้วก็มามามา มาปลูกเลยนะ มามาไว้ในถ้วยไงครับเพื่อเดียวก็งอกนะครับแล้วก็ งอกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ไม่ได้ไปเสียตังค์ซื้อไอ้ตัวยาทาชิ้นตาอะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไร นะครับโอ้ดูรากเส้นนี้ดิ <laughs> ดู เหมือนกับมาไหนขยายหน่อยสิ เห็นไหม มันเหมือนกับมันจะแวะข้างบ้านมาขอของกินเขาน่ะโอ้โห สงสัยหิวจัดเดี๋ยวต้องป้อนป้อนอาหารให้หน่อยละ นะครับงั้นก็รายงานการความคืบหน้าของไอ้ไม้ไม้ไม้ชิ้นตาชุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ